รูปปั้นครูกายแก้วสีดำขลับคล้ายกับผู้บำเพ็ญตนนั่งขัดสมาธิหน้าตาน่าเกรงขาม ด้านหลังมีปีก ตาสีแดงฉานเล็บยาวงุ้มใบหน้ามีเขี้ยวคล้ายกับนกการะเวก กลายเป็นที่รู้จักค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง เพราะว่ารถบรรทุกรูปปั้นครูกายแก้วขนาดสูงกว่า 5 เมตร ไปติดอยู่ใต้สะพานลอยจนทำให้รถติดหนัก ต่อมาเมื่อมีการนำรูปปั้นครูกายแก้วไปทำพิธีบวงสรวงและเบิกเนตรที่โรงแรมเดอะบาซ่ารัชดาภิเษกแยกรัชดาลาดพร้าวผู้คนหลายพันคนแห่ไปกราบไหว้ กลิ่นธูปควันเทียนตลบอบอวลจากแรงศรัทธาของผู้คนที่ไปขอพร พวกเขาให้เหตุผลว่าอยากจะขอพรให้ประสบความสำเร็จในการค้าขาย ยิ่งทำให้คนในสังคมอยากรู้ว่าครูกายแก้วเป็นใคร มีที่มาจากไหน อาจารย์หน่อยสมสนิทเป็นคนที่เป็นเจ้าภาพในพิธีเบิกเนตรของครูกายแก้ว มีคนดังในวงการบันเทิงและวงการเซียนพระเข้าไปร่วมพิธีด้วย ในพิธีมีการแจกเหรียญของครูกายแก้วรุ่นที่ 1 ด้วย จนเกิดมีการแย่งชิงกันค่ะ และล่าสุดมีรายงานว่าราคาเหรียญกำลังพุ่งสูงด้วย ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทแล้วก็มีการจับตาว่าราคาจะพุ่งสูงเหมือนกับจตุคามรามเทพหรือเปล่า โทนบางแคหนึ่งในบุคคลที่เข้าร่วมพิธีนี้ให้สัมภาษณ์กับทางเนชั่นทีวีบอกว่าส่วนตัวนั้นนับถือครูกายแก้วมานานแล้ว แล้วก็มีความเชื่อเรื่องของโชคลาภซึ่งมีมานานแล้วที่สำคัญไม่ได้บังคับใครค่ะสำหรับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของครูกายแก้วที่มีการเผยแพร่กันออกมาบอกว่าครูกายแก้วเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันต์ที่ 7 นายเทพมนตรี ลิมปพยอมนักประวัติศาสตร์ได้โพสต์ Facebook บอกว่าที่แท้กายแก้วมาจากการ์กอยล์ ซึ่งเป็นสัตว์ผสมหากินกลางคืนเป็นมารกึ่งอมนุษย์มังกรที่ปกปักรักษาผู้คนตามความเชื่อของชาวยุโรปแน่นอนว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระเจ้าชัยวรมันต์ที่ 7 แปลกแต่จริงที่มีคนหลงเชื่องมงายได้ถึงเพียงนี้นอกจากนี้อาจารย์เทพมนตรียังบอกด้วยว่ากายแก้วการ์กอยไทยไร้หลักฐานทางประวัติศาสตร์รองรับในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันต์ที่ 7 นิกายต่างๆในกัมพูชาเลิกการบูชายัญแล้ว ส่วนพุทธศาสนามหายานวัชรยานหรือตันตรยานก็เคร่งครัดต่อการปฏิบัติธรรมกายแก้วถ้ามีก็คือพวกนอกรีตพระเจ้าชัยวรมันต์ที่ 7 คงไม่นับถือครูบาอาจารย์ผู้อย่างรู้ธรรมผู้สร้างประวัติกายแก้วไม่ได้เข้าใจถึงเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ทางศาสนาเอาแต่ใส่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มั่วๆเข้าไปเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ในปัจจุบัน ดังนั้นด้วยเหตุที่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆรองรับการมีอยู่จริงก็ควรที่จะเชื่อด้วยสติปัญญาไม่ใช่หลงงมงายเช่นนี้นายเทพมนตรียังบอกด้วยว่าเรียกร้องให้มหาเถรสมาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกระทรวงวัฒนธรรมอย่านิ่งเฉยกับกรณีนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็มีข่าวว่าลูกศิษย์ของครูกายแก้วตามหาสุนัขกับแมวเพื่อนำไปบูชายัญเรื่องนี้แพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรอดีตพระมหาปรริญญา9ออกมาโพสต์เดือดบอกว่ากลายเป็นยุคเสื่อมศีลธรรมอย่าหาทำการทำลายชีวิตสัตว์อื่นถือเป็นบาปการบูชายัญที่ถูกต้องในทางพุทธศาสนาคือการให้ชีวิตไม่ใช่การทำลายชีวิตส่วนมูลนิธิ Watchdog ประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่ากำลังตรวจสอบเรื่องนี้ขอให้ประชาชนคนรักสัตว์อย่าเพิ่งตระหนกตกใจ เพราะแต่ละโพสต์ล้วนใช้ชื่อเฟซอวตารกันทั้งนั้น ขอให้ประชาชนตระหนักและใช้วิจารณญาณในการที่จะบูชาสิ่งใดๆตามความเชื่อ ไม่ให้ผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ ส่วนพระพยอมกัลยาโนนักเทศน์ชื่อดัง ยอมรับว่าประเทศไทยมีความมั่นคง ความแน่วแน่ในพระรัตนตรัยเริ่มแกว่ง เห็นอะไรก็กราบไหว้ตั้งแต่จตุคามรามเทพ ไอ้ไข่ ส้มฉุน ยุคสมัยนี้คนไทยเป็นแบบนี้ อยากให้อาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์และหนักแน่นในพุทธศาสนา ช่วยมาให้สติคนไทยอีกไม่นานจะได้เงินเป็นพันล้านหมื่นล้านจากครูกายแก้ว เห็นมีการถ่ายทำรูปภาพ ทั้งรูปเล็กรูปใหญ่เตรียมขายกันแล้ว ใครไม่อยากเป็นเหยื่อความเชื่อนี้ไม่เกิน 6 เดือนถึง 1 ปี เดี๋ยวก็จะหายไปเหมือนจตุคามรามเทพ อยากจะให้ศึกษากัน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ถึงเชื่อก็ต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนว่าจะเชื่อผิดหรือถูก ได้ผลหรือไม่มีผลตอบแทน เชื่อแล้วทุกข์ไม่เกิดค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรมาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ